รายงานอากาศนะคะวันนี้นะคะเนเธอร์แลนด์นะคะหนาวนะคะ เราจะไปเดนฮากกันนะจ๊ะพี่น้องค่ะ เราก็ดูบรรยากาศข้างๆทางนะคะบรรยากาศข้างนอกเลยนะจ๊ะอันนี้มา <coughs> เห็นไหมคะพี่น้องจ๋า รถติดนิดหน่อยนะจ๊ะพอรถติดเราก็มาดูบรรยากาศข้างทางกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ อาจจะหมุนวืดวาดไปนิดนึงนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอันนี้เราก็มาดูบรรยากาศรถติดกันนะจ๊ะนิดนึงนะคะเราไปเดนฮากกันนะจ๊ะพวกเรา นะคะ สวยไหมคะบรรยากาศวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าดิฉันนะคะ นะคะบรรยากาศข้างนอกนะจ๊ะ นะคะมันจะเป็น บัวดอกไรนะคะบัวดอกไรก็คือ การทำนานะคะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวอะไรอย่างนี้นะคะเลี้ยงโคนะคะของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเราก็ จะบอกว่านะคะประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่ราบเรียบมากเลยนะคะแล้วก็ อากาศก็ เย็นสบายหนาวแต่ก็ไม่มากนะคะเหมือนประเทศอื่นนะคะเหมือนประเทศอื่นนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเราอยู่ติดกับทะเลเหมือนกับ ประเทศไทยนะคะซึ่งแต่ก่อนเขาไม่ได้มีประเทศเป็นของตัวเองนะคะเขา เอา ทะเลมาทำเป็นที่อยู่นะคะหมายถึงว่าเขาขุด ทรายเอามาถมเป็นพื้น เป็นพื้นเรียกว่าถมจนแน่นแล้วก็ถึงจะปลูกบ้านนะคะแต่ก่อนแต่ไรประเทศเนเธอร์แลนด์เขาอยู่ในเรือนะคะ ไม่ได้มีบ้านนะคะอยู่ในเรือกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะทีนี้ <coughs> ขอโทษค่ะ เสลดพันคอนะจ๊ะก็ ทำให้คนที่นี่นะคะขยันแล้วก็มีความกระตือรือ ล้นมากนะคะก็คือ เขาเป็นคนขยันมากแล้วก็เป็นคนที่วางแผนได้เก่งมากคนประเทศนี้นะจ๊ะเขาจะวางแผนว่า สมมุติเขามีเงินในกระเป๋าเนี่ยเขาจะใช้เนี่ยเขาต้องวางไว้เลยห้าส่วนนะคะ1ใช้จ่าย2ใช้จ่ายประจำวันนะคะ2ก็คือเอาไว้ ใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะ3ก็คือเขาจะต้องมีเงินไปเที่ยวทุกปีนะคะไปเที่ยวทุกปีนะคะแล้วก็4มีเงินเก็บนะคะแล้วก็เขาจะต้องมีเงินไว้รักษาเวลาเขายามเขาแก่ยามเขาเจ็บป่วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะทีนี้พวกเราเน่ะเป็นคนไทยน่ะ และที่นี่นะคะเคยเกิดศึกสงครามนะคะกับประเทศ ประเทศ สเปนนะคะ เยอรมันนะคะก็คือเคยเกิดสงครามกัน แล้วก็ สงคราม คือแถวยุโรปเนี่ยมันจะเคยเกิดเป็นสงครามกับอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ย มีความกระตือรือร้นมากเลยนะคะ มีความ เขาเรียกอะไรนะคะ ตอนนี้รถติดอยู่นะคะเขาเรียกอะไรนะคะ กระตือรือร้นที่จะ ทำมาหากินกระตือรือร้นที่จะวางแผนชีวิตนะคะ ให้ทำยังไงให้ชีวิตรอดทำยังไงให้เรามีเงินเหลือเก็บเหลือกินเขาก็เงินเดือนเท่าพวกเรานี่แหละนะคะเขาไม่ได้รวยอะไรหรอกนะคะ เงินเดือนเขาก็ สมมุติว่าเทียบคนที่นี่สมมติเงินเดือนเขา1,500ใช่ไหมคะ1,500สมมติคนเช่าบ้านนะคะ สมมุตินะคะก็ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านเนี่ยประมาณบางคนนะคะ แต่สมัยก่อนเนี่ยมันจะค่าเช่าจะไม่แพงเดี๋ยวนี้มันเริ่มแพงนะ แต่ก่อนนี้ก็จะเช่าเดือนละ400หรือ500นะคะ เป็นบ้านเป็นหลังนะคะ สมัยก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะคะ ห้องหนึ่งก็700-800แล้วนะคะ ซึ่งค่าเงินมัน เปลี่ยนนะคะ ทุกอย่างก็เปลี่ยนค่าใช้จ่ายเนี่ยเงินเดือน1,500นี่แทบไม่เหลือเลยนะจ๊ะถ้าไม่ได้ทำโอทีนะคะ ท่านี้ พวกเราเนี่ยเป็นคนไทยเนี่ยนะจริงๆแล้วเงินเดือนก็เท่าๆกันแหละถ้าคิดถึงค่าเงินแล้วเนี่ยแต่พวกเราเนี่ยไม่ได้สนใจนะคะเรามีเท่าไหร่เราก็กินกันใช้กันจนหมดนะคะไม่ได้สนใจว่าเฮ้ย เราจะเหลือถึงวันนี้ไหมพรุ่งนี้ไหมหรือเราจะมีเก็บไหมเราจะพอใช้จ่ายไหมเราใช้เอาแต่เป็นหนี้พอมีเขาบอกให้ผ่อนรถเราก็ผ่อนรถเขาให้ผ่อนบ้านเราก็ผ่อนบ้านแต่เราไม่เคยคำนึงเลยว่าเฮ้ยเงินเดือนเราแค่นี้เราจะพอไหม ฮะแล้วเราเจ็บป่วยเราจะมีไหมเราจะพอใช้จ่ายไหมไม่ได้คิดละค่ะคนไทย เฮ้ยอันไหนฟรีอันไหนก็ให้ผ่อนโหรีบเลยนะไม่นึกคำนึงถึงเลยว่าเฮ้ยเราจะทำงานต่อไปไหวไหมเราจะพอผ่อนไหมหรืออะไรเช่นนี้ใช่ไหมไม่ได้คิดนะคะคนไทยไม่ได้คิดเหมือนกับคนที่นี่ไม่ได้วางแผนเขาเรียกว่าไม่มีการวางแผนใดๆเลยในชีวิต มีเท่าไหร่ใช้หมดมีเท่าไหร่ใช้หมดเป็นหนี้ยิ่งดีจะได้เป็นเรียกว่าเป็นคนมีเครดิตใช่ไหมเราจะเป็นหนี้คนที่จะเป็นหนี้นะสำหรับสุกายคนที่จะเป็นหนี้ได้ก็คือคนที่เป็นนักธุรกิจเท่านั้นที่จะเป็นหนี้ได้เพราะอะไรเพราะถ้าคุณเป็นนักธุรกิจเนี่ยคุณสามารถที่จะ เรียกอะไรคะคุณสามารถที่จะ เดี๋ยวสุกายจะพูดว่ายังไงดีนะคะ <laughs> ถ้าเราเป็นนักธุรกิจใช่ไหมคะเราสามารถที่จะเป็นหนี้ได้เพราะว่า สมมุติเราขายสินค้าเรารู้แล้วว่าสินค้าเราขายเนี่ยมีคนซื้อสินค้าเราไหมแล้วมีคนที่ เขาชอบสินค้าเราไหมถ้าเขาชอบสินค้าเราใช่ไหมคะเราขายสินค้าได้เราก็จะมีเงินใช้จ่ายเช่นมีเงินใช้ไปรับสินค้าใหม่มาขายมีเงินให้จ่ายกับพนักงานของเราใช่ไหมคะตรงนั้นใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไม่ได้ โทษค่ะ <laughs> ขัดจะ เราไม่ได้มีเงินที่จะใช้จ่ายอะไรตรงนั้นน่ะ เราก็เป็นหนี้เราไม่ได้ใช้เขา ใช้เขาไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะว่า มันไม่สามารถนะคะที่จะใช้หนี้เขาได้เพราะอะไร มันจะต้องเป็นหนี้ท่วมหัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วสักวันต่อไปเราก็จะเป็นคน ล้มละลายใช่ไหมคะ เราไม่สามารถที่จะ ลืมตาอ้าปากได้เหมือนคนอื่นเขาใช่ไหมคะท่านี้ สุกายก็หมายถึงตรงนั้นด้วยนะคะ ว่าถ้าเราจะเป็นหนี้ใครหรือเราจะทำอะไรเนี่ย เราจะต้อง วางแผนนะคือต้องวางแผนว่าเฮ้ยสินค้าเราเนี่ยจะขายได้เราจะมีคนซื้อแล้วเราจะต้องมีเงินใช้จ่ายกับพนักงานมีเงินใช้จ่ายเกี่ยวกับไปซื้อสินค้าเอามาใหม่เอามาขายใหม่แล้วก็มีเงินไปจ้างให้เขาผลิตใหม่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันเนี้ยฉันมีแค่เนี้ยฉันโอ้ฉันรวยรวยไม่ใช่หรอกค่ะการที่เป็นนักธุรกิจน่ะ จากสินค้า1ตัวเป็น2ตัวเราต้องเพิ่ม เราต้องไปซื้อใหม่ตลอดนะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ย เรามีเงินตลอดไม่ใช่ค่ะอย่าคิดอย่างนั้นนะคะมันต้องลงทุนตลอด ต้องมีเงินในกระเป๋าตลอดไม่ใช่ว่าโอ้เห็นเขาเป็นนักธุรกิจอยากเป็นนะคะคุณไม่มีการวางแผนคุณเป็นวันนี้คุณก็เจ๊งวันนี้แหละค่ะไม่มีทางร่ำรวยได้หรอก นะคะต้องวางแผนก่อนที่คุณจะดำเนินธุรกิจอย่างเช่นสุกายสมมตินะคะเดี๋ยวสุกายจะเล่าให้ฟัง คลิปหน้านะคะ อันนี้เราก็จะต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูขอให้เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านกันเลยนะคะแล้วก็ร่ำรวยกันเลยนะคะสมหวังสมความปรารถนาคิดหวังสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะมากับคนข้างๆนะจ๊ะ <laughs> นะคะ สาธุนะคะทุกท่านเลยนะคะร่ำรวยเฮงๆรวยค่ะสาธุสาธุสาธุอย่าเจ็บอย่าจนนะคะสาธุค่ะ